สะอาดและสกปรก เป็นสมมุติบัญญัติที่ชาวโลกเขาตั้งขึ้น นะว่าลักษณะแบบนี้ นะคือความสะอาด ลักษณะแบบนี้ นะคือความไม่สะอาด นะแล้วก็ถือปฏิบัติตามตามสืบกันมานะยึดมั่นถือมั่นโดยความสะอาดและสกปรกนั้น นะเมื่อสะอาดได้ดังใจก็รู้สึกพอใจ นะหลงยินดี เมื่อ เห็นสกปรกนะไม่ได้ดังใจ ก็เข้าไปยินร้ายนะพยายามที่จะ แก้ไข นะ ให้มันได้ดังใจนะ สะอาดสกปรก ถึงเป็นสมมุติบัญญัติที่ชาวโลกเขาบัญญัติแล้วก็ถือปฏิบัติ สืบๆกันมานะเพราะฉะนั้น การที่เราเข้าไปยึดถือในสิ่งใดๆก็ตาม นะ สิ่งนั้น ทั้งหมดนะไม่อยู่ในอำนาจของใครๆ นะมันเป็นไปตาม เหตุตามปัจจัยของมันนะ อย่างความสะอาดสกปรกนะนะ ถ้าเราเห็นใบไม้ นะหรือว่าเห็นที่ไม่มีใบไม้แบบนี้ เราก็มีความชอบใจว่า นี่คือสะอาด นะแต่แท้ที่จริงนะ พื้นดิน ทั้งหลายเหล่านี้มันไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาด แต่สะอาดหรือ ไม่สะอาดนี้ขึ้นอยู่กับ ความยึดถือของ ผู้คน นะถ้าเรา มองมาดูใบไม้นะแบบนี้ นะเห็นใบไม้แบบนี้เราก็จะรู้สึกว่า สกปรก นะเพราะว่าความยึดถือของเราว่าการมีใบไม้หรือว่ามีสิ่งของต่างๆวางอยู่แบบนี้เรียกว่าสกปรก นะไม่สวยไม่งาม นะเมื่อเราเข้าไปทำความ ยึดมั่นถือมั่นในสถานที่นั้นๆอยากให้มันสะอาด เราก็จะเก็บมันออก นะแล้วเราก็จะ ขวนขวายลงมือกระทำ นะเป็นทุกข์กับสิ่งนั้น นะแต่โดยธรรมชาติแล้วนะ ใบไม้มันก็ไม่รู้ว่ามันสกปรกหรือสะอาด นะพื้นดินมันก็ไม่รู้ว่า มันสะอาดหรือสกปรก แต่ว่าสะอาดสกปรกนี้เกิดจาก สมมุติบัญญัติของชาวโลกที่เขาใช้กัน นะแล้วเราก็ใช้สืบๆกันมายึดถือตามๆกันมานะสิ่งที่ได้ดังใจเราก็หลงเข้าไปยึดถือว่ามันอยู่ในอำนาจ นะสามารถที่จะบังคับบัญชามันได้ แต่บางสิ่งที่ มันไม่ได้ดังใจเราก็ พยายามที่จะไปฝืนธรรมชาติหรือว่าทำ สิ่งนั้นๆให้ได้ดังใจปรารถนา นะ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายนะเป็นอยู่อย่างนี้ ร่ำไปนะเป็นอยู่อย่างนี้ นะหลง ติดกับกฎระเบียบนะสมมุติบัญญัติที่ ชาวโลกเขาตั้งขึ้น นะแล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งนั้นๆนะเพราะฉะนั้นการศึกษาพุทธศาสนานี้ให้รู้ นะสมมุติบัญญัติก็ ใช้ไปตามสมมุติบัญญัติของชาวโลกนะสะอาดสกปรก นะไม่ทำให้ใจ ของเราชาวพุทธนะ หวั่นไหวได้นะเพราะฉะนั้น สะอาดสกปรกนะเป็นสมมุติบัญญัติเราก็รู้ สะอาดสกปรกโดยความเป็นสมมุติบัญญัตินะโดยปรมัตถ์ แล้วสะอาดสกปรกมิได้มีนะ สะอาดสกปรกเกิดแต่ ใจยึดถือนะใจเราสร้างขึ้นเท่านั้น